ดิฉันสุพัชรินทร์ พัวทองนาคค่ะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 รัฐบาลได้กำหนดจัดงานเฉลิมพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติ และถูกต้องตามโบราณราชประเพณี โดยกำหนดให้ส่วนราชการหน่วยงานต่างๆและภาคประชาชนได้จัดงานเฉลิมพระเกียรติขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนำท่านผู้ชมมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดพิธีเชิญพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินบรรจุน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งได้ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ณพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารเมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาออกจากพระอุโบสถไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นน้ำสรงอภิเษกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
และในขณะนี้นะคะริ้วขบวนอิสริยยศที่เชิญน้ำพระพุทธมนต์ก็พร้อมอยู่แล้วค่ะ ซึ่งจะมีผู้ร่วมขบวนนั้นกว่า 1,000 คนทีเดียวนะคะ เราจึงขอนำท่านผู้ชมนั้นไปรับชมรัฐพิธีที่สำคัญในครั้งนี้กันค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นพิธี ที่เป็นการเชิญ น้ำพระพุทธมนต์นะคะ จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะมายังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทภายในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งได้มีการจัดพิธีเสกและอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ซึ่งริ้วขบวนอัญเชิญอิสริยศอัญเชิญพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินนี้นะคะจะประกอบไปด้วยตอนแถววงดุริยางค์กองทัพเรือตอนแถวนักเรียนนายร้อยตำรวจอัญเชิญธงชาติ34นาย84นายนะคะและธงตราสัญลักษณ์84นายตอนแถวผู้อัญเชิญพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินผ่านธูปเทียนแพผู้แทนนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาประธานศาลฎีกาและผู้บริหารของกระทรวงมหาดไทยรวม30คน และตอนแถวอัญเชิญพุ่มทองพุ่มเงินรวม231คนตอนแถววงดุริยางค์กองทัพไทยตอนแถวข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยรวมจำนวน500คนนะคะและขบวนก็จะมีความกว้างประมาณ10เมตรและความยาวประมาณ75เมตรค่ะ
สำหรับขบวนอิสริยยศเคลื่อนจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามไปตามถนนสนามชัยและเลี้ยวซ้ายไปเข้าถนนหน้าพระลาน และตรงไปเลี้ยวซ้ายเข้าประตูวิเศษชัยศรี และจะตรงไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท
สำหรับการจัดงานเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 นี้นะคะ รัฐบาลได้กำหนดจัดงานเฉลิมฉลองอย่างสมพระเกียรติ และถูกต้องตามโบราณราชประเพณี โดยให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ จัดงานเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคล และให้ประชาชนได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีถวายเป็นราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และรัฐบาลได้แต่งตั้งคณะกรรมการฝ่ายพิธีในคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กำหนดให้มีพิธีเสกทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเป็นน้ำสรงอภิเษกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมอบหมายให้คณะอนุกรรมการ ฝ่ายการจัดพิธีเสกและอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ซึ่งมีปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานดำเนินการจัดพิธีเสกและอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์เข้าร่วมในพระราชพิธีเสด็จออกมหาสมาคมรับการถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ค่ะ
สำหรับการจัดพิธีเสกและอัญเชิญน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้สำนักพระราชวังได้คำนวณฤกษ์สุภมงคลการตักน้ำและเสกน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นน้ำสงฆ์ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยทางสุริยคติการตามคัมภีร์ฎีกาโหราศาสตร์นิยมโดยพิธีฤกษ์ตักน้ำในวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 2554 เวลา 14:09 น.เป็นปฐมฤกษ์ไปจนถึง 14:39 น.เป็นที่สุดแห่งฤกษ์นั้น กระทรวงมหาดไทยได้ให้ทุกจังหวัดจัดพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำสำคัญของจังหวัดหรือแหล่งน้ำที่ประชาชนเคารพเลื่อมใสหรือแหล่งน้ำที่เคยใช้ประกอบพิธีอย่างน้อยจังหวัดละ1แห่งแล้วนำมาประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ในส่วนภูมิภาค สำหรับฤกษ์นั้นก็คือวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2554 เวลา 18:09 น.เป็นปฐมฤกษ์ไปจนถึงเวลา 18:39 น.เป็นที่สุดแห่งฤกษ์ณสถานที่สำคัญหรือพระอารามหลวงของจังหวัดนั้นๆค่ะ
ที่ท่านผู้ชมได้เห็นในขณะนี้เป็นริ้วขบวนอิสริยศนะคะเอียงอัญเชิญพระเต้าปฐมนิมิตทองนาคเงินซึ่งได้เคลื่อนขบวนนะคะมาตอนแรกนี้จะเป็นตอนแถวของวงดุริยางค์กองทัพเรือค่ะ
สำหรับน้ำพระพุทธมนต์ที่ได้เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็ตักน้ำบรรจุลงในโถน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะมีการปิดฝาผนึกห่อหุ้มด้วยผ้าขาวและประทับตา ต่อจากนั้นนะคะแต่ละจังหวัดนั้นจะได้นำมามอบให้กับกระทรวงมหาดไทยเพื่อจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารพร้อมกันทั้งในส่วนของกรุงเทพมหานครแล้วก็ส่วนภูมิภาคทั้ง 76 จังหวัดนะคะ ภายในวันที่ 2 ธันวาคม 2554 เมื่อเวลา 17:49 น.เป็นปฐมฤกษ์ไปจนถึงเวลา 18:29 น.เป็นที่สุดแห่งฤกษ์ค่ะ ซึ่งในวันดังกล่าวนั้นมีการจัดริ้วขบวนแห่อัญเชิญโถน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากกระทรวงมหาดไทยเคลื่อนเข้าสู่พระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร โดยมีนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภา และประธานศาลฎีการ่วมกันรินน้ำจาก 77 เต้าลงในขันสาคร
ซึ่งหลังจากนั้นก็จะมีพิธีพราหมณ์นะคะแล้วก็มีการรวบรวมประมวล น้ำพระเทพมนต์ของคณะพราหมณ์ลงในขันสาครนายกรัฐมนตรีประธานรัฐสภาและประธานศาลฎีกาก็ได้ใช้ถ้วยศิลาคาถาตักน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากขันสาครบรรจุในพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็จะได้สวดเจริญชัยมงคลคาถาค่ะสำหรับพระเต้านะคะ ปทุมนิมิตนี้ถือว่าเป็นเครื่องราชูปโภคนะคะที่ ประเภทหม้อน้ำมนต์ลักษณะกลมทรงเจดีย์ซึ่งท่านผู้ชมได้เห็นในภาพนะคะมีผู้อัญเชิญพระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินลักษณะกลมเป็นเจดีย์สลักลวดลายเป็นรูปดอกบัว3ดอกซ้อนกันจากตอนดอกล่างสู่ดอกบนซึ่งก็มีฝาสำหรับเปิดออกจากกันได้นะคะ ซึ่งพระเต้าปทุมนิมิตนี้ได้มีการสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่1ค่ะ
โดยโปรดให้สร้างเมื่อแรกสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เพื่อประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างย่อนะคะ เมื่อเสด็จปราบดาภิเษกเถลิงถวัลยราชสมบัติในพุทธศักราช 2325 เป็นพระเต้าทำด้วยทองนาคเงินและสำริด ครั้นถึงพุทธศักราช 2328 เมื่อการก่อสร้างพระนครและพระบรมมหาราชวังเสร็จแล้วมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เติมตามตำรับโบราณราชประเพณีใหม่เป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้ได้ตั้งแต่งเตียงพระแท่นมณฑลพิธีด้วยการอัญเชิญพระเต้าทองนาคเงินออกร่วมกับพระพุทธปฏิมากรที่สำคัญเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์พระแสงราชสัตราวุธพระมหาสังประกอบพิธีในพระที่นั่งอินทราภิเษกมหาปราสาท พระเต้าทองนาคเงินและสำริดในรัชกาลที่หนึ่งคงใช้ในการพระราชพิธีต่อมา และต่อมาในครั้งรัชกาลที่สองจะทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในพุทธศักราช 352 ก็ได้นำพระเต้านี้ใส่น้ำเบญจสุทธคงคา เพื่อถวายสำหรับเป็นน้ำสงฆ์มูรธาภิเษก ด้วยมูรธาภิเษกคือการนำน้ำเบญสุทธคงคาหรือน้ำพระพุทธมนต์รดพระเศียรในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก การรดน้ำสงฆ์มูรธาภิเษกพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเป็นผู้ยกพระเต้าน้ำสงฆ์ด้วยพระองค์เอง และในรัชกาลที่2พระเต้าทองนาคเงินสำริดนั้นยังไม่มีนามนะคะ ครั้งเมื่อทรงมูรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนั้นแล้ว ปรากฏว่าพระธรรมราชาแห่งวัดศาลาปูน เมืองกรุงเก่านั่นก็คือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบัน ได้ถวายนามพระเต้าชุดนี้ว่า พระเต้าปทุมนิมิตร จึงมีนามเรียกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ท่านผู้ชมได้เห็นขบวนอิสริยยศนะคะที่ได้เคลื่อนออกจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะไปตามถนนสนามชัยและเลี้ยวซ้ายไปเข้าถนนหน้าพระลานแล้วตรงไปเลี้ยวซ้ายเข้าประตูวิเศษชัยศรีและตรงไปอย่างพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทค่ะ การอัญเชิญพระเต้าปฐมนิมิตทองนาคเงินซึ่งบรรจุน้ำพระพุทธมนต์จากจังหวัดทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรนะคะที่ได้ประกอบพิธี เสกน้ำพระพุทธมนต์เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารและน้ำพระพุทธมนต์นี้นะคะก็มีแหล่งที่มาสำคัญจาก 3 แหล่งด้วยกันนะคะจากทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยรวมถึงกรุงเทพมหานครเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามโบราณราชประเพณีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและแหล่งน้ำในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเคารพเลื่อมใสและแหล่งน้ำเส้นชีพสำคัญของจังหวัดซึ่งก็หมายถึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของประชาชนนั่นเองนะคะส่วนในกรุงเทพมหานครนั้นใช้น้ำจากหอศาสตราคมในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ซึ่งในแต่ละจังหวัดนั้นนะคะก็ได้มีทำพิธีในการพลีกรรมตักน้ำและเสกน้ำพระพุทธมนต์ในส่วนของภูมิภาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตามฤกษ์ที่สำนักพระราชวังนั้นได้คำนวณไว้ให้ เช่นที่จังหวัดกระบี่นะคะ มีพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำคือวังเทวดา และทำพิธีประกอบพิธีเสกน้ำที่วัดแก้วโกรวาราม จังหวัดกาญจนบุรีแหล่งน้ำสำคัญคือ3ศพหรือ3ประสบ และทำพิธีเสกน้ำที่วัดชัยชุมพลชนะสงครามหรือวัดใต้ จังหวัดกาฬสินธุ์ทำพิธีพลีกรรมตักน้ำที่สวนสาธารณะกุดน้ำกิน และทำพิธีเสกน้ำที่พระอุโบสถวัดกลางซึ่งเป็นพระอารามหลวง จังหวัดกำแพงเพชร ทำพิธีกรรมตักน้ำที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรและทำพิธีเสกน้ำที่วัดคูยาง จังหวัดขอนแก่น ทำพิธีพลีกรรมตักน้ำที่สระน้ำวัดกู่ประชัยสระน้ำภูหันบ่อน้ำทิพย์บนภูผาม่าน และทำพิธีเสกน้ำที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง จังหวัดจันทบุรีทำพิธีพลีกรรมตักน้ำที่วัดพลับ อ่างหงจากน้ำตกคลองนารายณ์และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สระแก้ว และประกอบพิธีเสกน้ำที่วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวง
นั่นเป็นบางจังหวัดบางตัวอย่างนะคะที่เรานำท่านผู้ชมมาได้รับทราบนะคะซึ่งทุกๆจังหวัดทั่วราชอาณาจักรประเทศไทยของเรานะคะได้มีการประมวลน้ำมาเพื่อทำพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ในส่วนกลางที่กรุงเทพมหานครในส่วนภูมิภาคนั้นได้เสกน้ำพระพุทธมนต์เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2554 ในช่วงเวลา 18:09 น.ซึ่งเป็นถือฤกษ์เสกน้ำพระพุทธมนต์ในส่วนภูมิภาคนะคะส่วนฤกษ์เสกน้ำพระพุทธมนต์ในส่วนกลางก็ได้จัดขึ้นในวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะในฤกษ์เวลา 17:49 น.ซึ่งมีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะคะและการจัดพลีกรรมและเสกน้ำพระพุทธมนต์ในจังหวัดต่างๆนั้นทางจังหวัดจะมีการสำรวจน้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ทุกจังหวัดโดยปรับปรุงจากภูมิทัศน์และรักษาความสะอาดสำหรับใช้ประกอบพิธีพลีกรรมแล้วก็มีกองโหรพราหมณ์สำนักพระราชวังเป็นผู้กำหนดฤกษ์ให้ทุกจังหวัดตักน้ำกระทรวงมหาดไทยเองก็จะประสานสำนักพระราชวังและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดทำคำกล่าวสักการะบูชาคาถาเสกน้ำเพื่อใช้ในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จังหวัดแต่ละจังหวัดจะทำพิธีพลีกรรมตักน้ำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเป็นผู้แทนประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ประชาชนเคารพนับถือ มีการกล่าวคำสักการะบูชาและตักน้ำบรรจุในภาชนะห่อด้วยผ้าขาวนำไปไว้ในวัดที่จังหวัดที่สำคัญนะคะ นี่เป็นส่วนภูมิภาคนะคะในการเสกน้ำพระพุทธมนต์ก็ได้ทำพิธีทั้งพิธีพราหมณ์และพิธีสงฆ์ด้วยค่ะในภาพนี้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะพิธีอัญเชิญ พระเต้าปทุมนิมิตทองนาคเงินนะคะที่ได้เคลื่อนขบวนมาจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารได้ผ่านการประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์มาเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นน้ำที่ประมวลรวมจากทุกจังหวัดทั่วราชอาณาจักรของประเทศไทยค่ะ
ซึ่งเมื่อมีการผ่านพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ในส่วนของภูมิภาคแล้วนะคะน้ำเหล่านั้นจะถูกบรรจุลงในโถน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สำหรับโถน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์กระทรวงมหาดไทยนั้นก็ได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดสร้างโถน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของทุกจังหวัดในพิธีเสกและอัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งต่างๆทั่วประเทศ การสร้างโถน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จะต้องใช้ความประณีตในทุกขั้นตอนและมีช่างจากกรมศิลปากรตรวจสอบอย่างใกล้ชิด และใช้เวลาในการจัดสร้างประมาณ 3 เดือน โถน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นั้นมีลักษณะคนโทเซรามิก ความสูงประมาณ 45 เซนติเมตร ฐาน 15 เซนติเมตร 8 มิลลิเมตร ลักษณะทรงน้ำเต้าเป็นกลีบมะเฟื่อง 10 กลีบรอบโถ ออกแบบโดยช่าง 10 หมู่กรมศิลปากร เดินขอบและลวดลาย ด้วยทองทั้งสิ้น ด้านหน้าของพระเต้าและฝาปิดด้านบนจะประดับตราสัญลักษณ์ 84 พรรษา ส่วนด้านล่างสุดของฐานพระเต้า คือตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดนั้นๆ ด้านหลังของตัวพระเต้าจะเขียนคำบาลี ซึ่งแปลไว้ว่าน้ำอันประเสริฐศักดิ์นี้ เทพยดาเจ้าประสิทธิ์ประสาทแล้ว และแต่ละจังหวัดนั้นจะเก็บรักษาพระเต้าบรรจุน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ที่ได้ผ่านการประกอบจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ ศาลากลางจังหวัดของแต่ละจังหวัดเป็นที่ระลึกต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะภาพบรรยากาศในขณะนี้นะคะผู้แทนของท่านนายกรัฐมนตรีผู้แทนประธานรัฐสภาและผู้แทนของประธานศาลฎีกานะคะได้อัญเชิญพระเต้าปฐมนิมิตทองนาคเงิน รวมถึงพานธูปเทียนแพนะคะมาถึงยังบริเวณ ในพระบรมมหาราชวังนะคะ
โดยเดินเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีนะคะ
นอกจากผู้แทนของ ประธานแต่ละประธานแล้วนะคะก็จะมีผู้แทนจังหวัดทุกจังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานครที่จะอัญเชิญพุ่มทองพุ่มเงิน มาในบริเวณพิธีนี้ด้วยค่ะ และหลังจากที่ได้นำ ถวายราชสักการะ นะคะ โดยวางบนอัฒจันทร์ มีการเชิญพุ่มเงินทองพุ่มเงินนะคะมาวางที่บริเวณอัฒจันทร์บริเวณกำแพงของพระบรมมหาราชวังด้านซ้ายขวาของประตูวิเศษชัยศรีโดยลำดับที่1ถึง38นะคะจะวางด้านฝั่งซ้ายและลำดับที่39ถึง77วางทางด้านฝั่งขวาพุ่มทองอยู่บนพุ่มเงินอยู่ล่างนะคะและผู้วาง ผ่านพุ่มก็จะกลับไปเข้าขบวนเดินต่อไปเข้าสู่ประตูวิเศษชัยศรี
เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังได้รับพระเต้าอัญเชิญไปยังมณฑปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนพานธูป เทียนแพนั้นก็จะตั้งไว้ที่ฐานบัวกลุ่มค่ะ
นี่เป็น บรรยากาศภายในบริเวณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะ ซึ่งมีช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จะเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ มายัง พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะ นี่เป็นพระเต้าปฐมนิมิตทองนาคเงินนะคะ ที่ได้อัญเชิญมา น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ได้มีการประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำพระพุทธมนต์ที่ ประมวลรวมมาจากจังหวัดทุกจังหวัด 76 จังหวัดและกรุงเทพมหานครในประเทศไทยค่ะ
ซึ่งจะได้ถูกทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำพระพุทธมนต์เป็นน้ำสงฆ์อภิเษกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จออกมหาสมาคมรับการถวายพระพรชัยมงคลค่ะ
ในวันนี้จะมีพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ โดยในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะได้เสด็จออกมหาสมาคมณมุกเด็จพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ซึ่งโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยจะถ่ายทอดสดบรรยากาศ ของการ เสด็จพระราชดำเนินออกจากโรงพยาบาลศิริราชนะคะตลอดเส้นทางตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปค่ะ
หลังจากที่ พระธรรมราชาแห่งวัดศาลาปูน เมืองกรุงเก่านั้นได้ถวายนามพระเต้าชุดนี้ว่าพระเต้าปทุมนิมิตนะคะแล้วก็มีการเรียกสืบทอดนามมาจนถึงปัจจุบันนี้พระเต้าปทุมนิมิตมีประวัติการเชิญออกมาใช้ในงานพระราชพิธีที่มีการสงฆ์มุรธาภิเษกพระราชพิธีอุปราชาภิเษกสถาปนาสมเด็จพระบวรราชเจ้าทุกรัชกาลนะคะและการพระราชพิธีแต่ละครั้งการแต่งตั้งเครื่องบนพระแท่นมณฑลพิธีย่อมขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและพระราชนิยมในแต่ละรัชกาลเสมอ อย่างเช่นในครั้งรัชกาลที่ 3 ค่ะพระราชพงศาวดารได้บันทึกไว้ว่า เมื่อถึงวันพระราชพิธีได้พระฤกษ์สรงน้ำมุรธาภิเษกพระเต้าปฐมนิมิตแล้วผลัดเครื่องสีแดงเสด็จขึ้นประทับตั่งอัฐทิศรับน้ำกรดน้ำสังทั้ง8ทิศ ในรัชกาลที่ 4 ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในพุทธศักราช 2394 กล่าวว่าในการประกอบพระราชพิธีก่อนจะทรงมุรธาภิเษก จะทรงสงสหัสธาราโดยไขน้ำฝักบัวที่ท่ออยู่ภายใต้เศวตฉัตร ก่อนตามที่พรรณนาไว้ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วจึงจะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำสงฆ์มุรธาภิเษกได้กำหนดให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะเมื่อดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้าฟ้ากรมขุนอิสเรศรังสรรค์ถวายน้ำพระเต้าปฐมนิมิตทอง สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรขณะดำรงพระอิสริยยศพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมขุนเดชอดิศร
ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมและเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยเพลงร่วมหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคนที สละเลือดทุกอย่างเป็นสองประเทศ พระประเทศชาติไทยประเทศที่ไทยสย
ศาลฎีกาจะรินหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากพระเต้าปฐมนิมิตทองนาคเงินเข้าถวายน้ำสงอภิเษกในโอกาสเสด็จออกมหาสมาคมเพื่อทรงรับคำถวายพระพรชัยมงคลของพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าหากแต่วิธีการถวายน้ำสงอภิเษกนั้นจะเปลี่ยนเป็นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทั้งพระเต้าที่ประดิษฐานในพระมณฑปมิได้รินหลั่งถวายโดยตรงเช่นพระราชพิธีครั้งก่อนนั่นเองนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของบรรยากาศของการถ่ายทอดสดนะคะที่พิธีอัญเชิญริ้วขบวนอิสริยยศนะคะที่เชิญน้ำพระพุทธมนต์จากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารมายังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเพื่อที่จะอัญเชิญพระเต้าปฐมนิมิตทองนาคเงินทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำสงอภิเษกนั่นเองนะคะสำหรับเวลาของการถ่ายทอดสดวันนี้ ก็ถึงช่วงเวลาท้าย ของรายการแล้วนะคะ